สวัสดีครับพบกับช่องไกด์เออาสาพาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปไหว้ พระที่วัดตูม ทุ่งมะขามหย่องจังหวัดอยุธยากันนะครับ ครับตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาถึงที่วัดตูมแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปไหว้หลวงพ่อทองสุขสัมฤทธิ์กันนะครับ ตอนนี้จะพาเพื่อนๆมาไหว้หลวงพ่อสุขสัมฤทธิ์ซึ่งเป็นพระประธานในโบสถ์วัดตูมนะครับสำหรับประวัติของวัดตูมเนี่ยไม่ปรากฏแน่ชัดว่าสร้างในสมัยไหนนะครับ แต่สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอาณาจักรอโยธยานะครับ ซึ่งก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนที่พระเจ้าอู่ทองจะก่อตั้งอาณาจักรกรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้ ก็เคยถูกทิ้งร้างไปในสมัยที่กรุงเสียกรุงครั้งที่2ในพ.ศ. 2310 นะครับ แต่ตอนหลังในสมัยรัชกาลที่1ได้รับการบูรณะขึ้นมาครับ และวัดแห่งนี้มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในสมัยร.6 ได้ใช้พระอุโบสถของวัดตูมแห่งนี้ เป็นที่ปลุกเสกธงชัยพระครุฑพ่าเพื่อประดับธงชัยเฉลิมพลให้กับทหารที่ไปร่วมรบ ในสงครามโลกครั้งที่1นะครับ ซึ่ง หลวงพ่อสุขสัมฤทธิ์นี่ก็เป็นพระพุทธรูปที่ มีลักษณะแปลกกว่าองค์อื่นก็คือเป็นพระพุทธรูปที่มีน้ำในพระเศียรนะครับ และก็มีพุทธลักษณะงดงามมากครับ และเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปองค์จริงเพียงไม่กี่องค์ในประเทศไทยที่สามารถปิดทององค์จริงได้นะครับ คล้ายๆกับหลวงพ่อบ้านแหลม ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะครับ นี้ก็ องค์หลวงพ่อ สุขสัมฤทธิ์นะครับ นี่ถ่ายแบบใกล้ๆนะครับ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะครับ ครับสำหรับคลิป ไหว้ พระที่วัดตูมอยุธยาในวันวิสาขบูชา เอก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไกด์เออาสาพาเที่ยวด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าเอจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นต้องไม่พลาดนะครับครับสำหรับวันนี้ขอเวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ